ดีค่ะ วันนี้นี่ เราว่าง ไม่มีอะไรทำ ก็เลยลองสั่ง ตอนนี้เขากำลังฮิต ไหมนะคะในโซเชียล กล่องสุ่ม รู้จักไหมคะ กล่องสุ่ม สั่งของแบบสุ่มเอาอะ กล่องสุ่มแบบราคา 500 600 700 800 990 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราไม่รู้หรอกว่าในกล่องเนี่ยเขาจะใส่อะไรมาให้เราบ้าง ก็เลยอยากลอง ด้วยความอยากลอง ก็เลยลองสั่งกล่องสุ่ม ของเพจหนึ่งอะนะคะ ว่า 990 เนี่ย 990 เนี่ย ในกล่องเนี่ยจะมีอะไรมาให้เราบ้าง 990 นะ นี่มาอย่างนี้เลยพัสดุ แล้วก็ มาดูกัน มันก็จะใส่ของมาเยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย เรามาค่อยๆหยิบดูนะ 990 นะคะ ว่ากล่องเนี้ยจะมีอะไรบ้าง เริ่ม มา อย่างแรกเลย สีสวยเลยค่ะ สีสวย พวงกุญแจจ้า พวงกุญแจแมวเหมียวญี่ปุ่น ก็น่ารักนะคะ ดูไม่กองแกงนะ ใช้ได้เลยสำหรับพวกแบบ คิกุคิกุโนเนะโนเนะสาวๆวัยรุ่นนะคะ น่าจะชอบ พวงกุญแจหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปเป็น Waterfoot Fresh Moist Lip Oil เป็นลิปสติก Moisture นะคะ ไว้ทาปาก แล้วก็ พวงกุญแจอีกหนึ่งอันนะจ๊ะ เป็นพวงกุญแจ ซื้อ3แล้วนะ 3อ่ะ กิฟต์ค่ะ กิฟต์ติดผมค่ะ กิฟต์ติดผมนะจ๊ะ มันก็เป็นโนเนะโนเนะเนาะ กล่องสุ่มอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะ อ่ะ ติดว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรเรามาบ้าง อ่ะ ไปก็ นี่ โอ้ ชอบอันนี้ อันนี้ชอบ ให้ทายแต่แน่น มันคือคัตเตอร์ค่ะ คัตเตอร์จิ๋ว คัตเตอร์เล็กๆ เอาไว้พกพาแกะพัสดุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นคัตเตอร์จิ๋ว จุ้งจุ้งใช้ได้ อ่ะ 4 อย่าง 4 อย่างแล้วนะ ต่อไป อย่างที่ 5 นะจ๊ะ โอ้ แกะยากมาก อ่ะ ใช้คัตเตอร์เลยนะจ๊ะ คัตเตอร์ของเรา อ่ะ หุย ได้ใช้งานแล้วนะคะ นี่คัตเตอร์ค่ะ แกะ หุย เกือบ อ่ะ นี่นะคะ คมมากอ่ะ ก็เป็นลิป ไม่ใช่นะ น่าจะเป็น ลิปใช่ ลิปกลอส ลิปกลอสนะคะ ลิปกลอส อยู่ในแพ็กเกจน่ารักอยู่นะ นี่ ลิปกลอส ไว้พกก็จุยจุยส์นะคะ นี่ อ๋อ ไม่ใช่ลิปกลอสค่ะ น้ำยาทาเล็บ เป็นน้ำยาทาเล็บนะ อันนี้ก็เป็น glitter อันนี้เป็นน้ำยารองพื้นก่อน แล้วก็ทับด้วย glitter นะคะ ก็จะสวยๆ หรืออยากจะทา glitter อย่างเดียวก็ได้ นี่ก็อยู่ในแพ็กเกจ น่ารัก อ่ะ นี่น่ารัก น้ำยาทาเล็บนะ อ่ะ เท่าไหร่ละ 1 2 3 4 อย่าง 1 2 3 4 5 อย่าง อ่ะ 5 อย่างแล้วนะ 990 ดูมีอะไรบ้าง คุ้มไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต่อไป ต่อไป สักครู่ มีคมมากอ่ะ เป็นคัตเตอร์ที่คมมาก น่ากลัว น่ากลัว พก คือกล่องสุ่มอันเนี้ยที่เราซื้อเนี่ย เพราะเขาบอกว่ามันเป็นพวก iPhone iPod iPad เกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือของ Apple นะคะ เราได้อะไรให้ถ่าย อันนี้น่าจะเป็นแบบ Extra แซมแซมมาเนาะ แต่ว่าหลักๆคือบางคนอ่ะเขาได้ iPhone เลยนะ iPod iPad อะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันได้อะไรคะ ฉันได้ที่ชาร์จค่ะ แต่เขาเคลมว่าเป็นของแท้นะ ของ Apple แท้ๆนะคะ รับประกันอะไรอย่างนี้เลย อ่ะ สายชาร์จจ้า สายชาร์จนะจ้า อะแดปเตอร์จ้า คู่กันจ้า ชาร์จแบตโทรศัพท์จ้า หมดนี้ค่ะ